เฮ้ย มันเจอผมแล้วหรือเปล่า มันเฟี้ยงอะไรของมันวะ กว่าน้ำส้มอีก อะไรของเขาวะเนี่ย ผมจะมาที่ศาลพอดีเลยนะ แต่มาเจอนี่ จู่ๆเรียกเข้าไปเตะ
แล้ว นั่นดิ
เฮ้ย อย่าตามมาเฮ้ย ลุง สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ที่น่ารักกันทุกคนกันเลยนะครับ ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชายกิจนะครับทุกคน ก็ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยผมอยู่ในป่าแห่งหนึ่งนะ ซึ่งเป็นป่าที่ค่อนข้างที่จะเงียบสงบนะ วังเวงมากๆ ก็ที่ผมเข้าป่าวันนี้ก็เพราะว่าผมเองเนี่ยวันนี้จะไปที่ศาลเก่าศาลหนึ่งนะ ซึ่งเป็นศาลของนักรบโบราณหรือเปล่านะ ที่ทุกคนเนี่ยก็น่าจะเคยเจอในช่องพี่แฝดนะ เพราะว่าเมื่อก่อนพี่แฝดมาตรงนี้มาเจอกับนักรบโบราณนะ ก็ที่ผมมาวันนี้ผมไม่ได้มาหานักรบโบราณแต่อย่างใด ผมจะมาดูที่นี่ เพราะว่าผมฝันไม่ค่อยจะดีนะ เมื่อคืนน่ะ เหมือนมีอะไรมาพังศาลที่ตรงนั้นนะ ผมไม่รู้ว่าความฝันของผมเนี่ย มันจะบ่งบอกอะไรผมสักอย่างนะ ผมเองก็ยังไม่มั่นใจว่าจะมีอะไรหรือเปล่านะ ก็เลยตัดสินใจขึ้นมาที่นี่เพื่อมาพิสูจน์ว่าจะเจออะไรหรือเปล่านะครับทุกคน โอเค ก็ก่อนจะรับชมคลิปนี้ฝากพี่ๆนะ คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามให้ผมด้วย ดูคลิปอย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณานะครับทุกคนนะ แล้วก็ฝากติดตามเพจ Facebook ชายกิจเรื่องของผีให้ผมอีกหนึ่งช่องทางกันด้วยนะครับทุกคน โอเค พร้อมแล้วเดินทางไปที่ศาลเก่านั้นเลยดีกว่าทุกคนไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาอีกสักพักหนึ่งแล้วนะ ต้องบอกเลยว่าป่าแห่งนี้เนี่ย เหมือนมีอะไรดังออกมาเลยนะทุกคน เมื่อสักครู่เนี่ย ได้ยินไหม ยุงก็เยอะมากๆนะ เฮ้ย อะไรวะ ตัวอะไร เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรวิ่งมาวะ ตัวอะไรไม่รู้วิ่งมาทุกคน เมื่อสักครู่เนี่ย เสียง ตัวอะไรก็ไม่รู้นะเหมือนวิ่งลงมาฝั่งเนี้ยทุกคน ตกใจหมดเลย หมูป่าหรือเปล่า นั่นนะมีเสียงอีกแล้วทุกคน รีบไปดีกว่าทุกคน เมื่อสักครู่เหมือนได้ยินเสียงตัวอะไรวิ่งไม่รู้นะ นั่นน่ะ หมูป่าหรือเปล่าทุกคน ในป่าลึกๆแบบเนี้ยหมูค่อนข้างเยอะนะหมูป่านะทุกคน ก็ทุกคนครับ ถ้าวันนี้เนี่ยผมมาแล้วผมไม่เจออะไรก็ไม่เป็นไรนะ ก็อีกอย่างที่ผมมาผมก็เตรียมพวกผลไม้มาด้วยนะ จะ ให้ไปเลยถ้าไม่เจออะไรที่ตรงนั้นนะครับทุกคน เพราะว่าผมเองก็เตรียมมาเหมือนกันนะครับ เถาวัลย์เยอะมากๆเลยนะป่าแห่งนี้ทุกคน ดูดิ ผมเองต้องเดินอย่างระมัดระวังมากๆเลยนะ ไม่รู้ว่าเสียงที่ผมได้ยินนะมันเป็นหมูป่าหรือว่าเป็นสัตว์ชนิดอื่นนะ ไม่รู้ว่าจะเข้ามาจู่โจมเราตอนไหนนะครับทุกคน ต้อง ระวังตัวเป็นอย่างมากเลยนะ ก็ต้องบอกอีกอย่างนะครับทุกคน ศาลเก่าตรงนั้นหรือศาลนักรบโบราณเนี่ยผมเองก็ไม่ได้มาค่อนข้างนานนะก็วันนี้ จู่ๆก็อยากจะกลับมาด้วย จากที่ฝันมาเมื่อคืนนะ เสียงมันมาแล้วทุกคน เสียงมาแล้ว ไม่รู้เสียงมาจากไหนนะ นี่เป็นโป่งอาถรรพ์หรือเปล่าทุกคนที่ตรงนี้คล้ายๆกับโป่งอาถรรพ์เลยนะ เพราะว่า มันมีเถาวัลย์ด้วยหรือเปล่านะ คล้ายๆกับโป่งอาถรรพ์มากทุกคน เสียงอะไรวะเนี่ยทุกคน ช่วยผมสังเกตช่วยผมฟังนะว่ามันเสียงของตัวอะไรนะครับนะ ร้องลั่นออกมาอีกแล้วทุกคน เสียงสัตว์ป่าร้องหรือเปล่าเมื่อสักครู่เนี่ย คล้ายๆเก้งกวางเลยนะเพราะว่าตอนนี้ผมก็อยู่ในป่าค่อนข้างที่จะ ลึกมากๆเลยนะครับทุกคนนะ นกตัวอะไรก็ไม่รู้ร้องนะทุกคน ไม่รู้ว่าเป็นกวางหรือเปล่าที่ร้องมาทุกคน แต่ก็ไม่น่าจะใช่กวางนะ ตอนนี้ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรเดินอยู่รอบๆผมตลอดเวลาเลยนะ โอเคทุกคน เดี๋ยว ผมเนี่ยขอรีบเดินทางไปให้ถึงหรือใกล้ถึงเนี่ยผมจะเริ่มถ่ายอัปเดตให้ดูกันอีกทีหนึ่ง นะครับทุกคน เพราะว่าอีกไม่ไกลเท่าไหร่ละแต่จะขอประหยัดพลังงานแบตเตอรี่ไว้ก่อนนะครับทุกคน โอเคทุกคนก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับให้ผมเนี่ย เดินทางปลอดภัยนะ โอเคทุกคนไป โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมเองก็ เดินทางมาใกล้จะถึงแล้วนะ ก็เลยอัปเดตให้ดูกันเลยนะครับทุกคน ก็ได้ยินเสียง แบบนี้ดังขึ้นมาอีกแล้วไม่รู้ว่า เสียงของตัวอะไรนะที่มันร้องอยู่ณตอนนี้ทุกคน นะครับ เสียงสัตว์ป่าหรือเปล่านะทุกคน ย้ำตามพื้นอะเต็มไปหมดเลย อาจจะเป็น สัตว์ตัวเล็กๆน้อยๆนะไม่ได้ถือว่าใหญ่โตอะไร นะหาอะไรกินตามป่าหรือเปล่า ผมได้ยินเสียงนะดังมากๆเลยนะ มันก็ไม่กล้าเข้ามาหาผมเหมือนกัน นะมันก็คงจะกลัว ก็ต้องรักษาชีวิตพวกมันเหมือนกันนะ ตั้งแต่ผมเข้ามาในเขตตรงนี้เนี่ย ผมได้ยินเสียงมีแต่นกร้องนะ โอเคทุกคน ไปเดินทางกันต่อเรื่อยๆ โอเคทุกคนก็เดินมาเรื่อยๆแล้วนะ ก็ข้างหน้านั้นหรือเปล่า บริเวณที่จะถึงศาลนักรบโบราณนะ สัตว์ป่านะ เป็นสัตว์ป่านะทุกคน เฮ้ย ได้ยินไหมทุกคน เหมือนมันอยู่บริเวณรอบๆผมเองนะ ไอเสียงที่ผมได้ยินเหมือนเดินเหยียบพื้นอะไรพวกนั้นนะ กิ่งไม้หัก โอเคทุกคน ไปที่ศาลกันเลย โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็มาถึงศาลแล้วนะ พร้อมกับใครไม่รู้นะเนี่ย ทุกคนเจอไหม ใครวะ มันอยู่ข้างๆศาลนักรบโบราณทุกคน หนาวเฉยเลย ใครไม่รู้นะ เฮ้ย มันเจอผมแล้วหรือเปล่า มันเฟี้ยงอะไรของมันวะ นี่ก็เป็นศาลโบราณนะทุกคนเนี่ย มันเฟี้ยงตัวอะไรวะทุกคน คนบ้าหรือเปล่า เอาขวดน้ำส้มอีก ลุงลุงลุงใจเย็นลุงใจเย็น ลุงมาอยู่ที่นี่ได้ไง ลุงใจเย็นลุงเฮ้ย ลุงหิวไหมหิวไหม ผมเอาของมาฝาก เฮ้ย จะลำเฉยเลย
เต้นเต้นเต้น โย
เต้นเฉย
บอกว่าอยากขอ
ลุงลุงลุง ทุกคน อะไรเข้าร่างหรือเปล่าเข้าทรงหรือเปล่า นะ อะไรของเขาวะเนี่ย ผมจะมาที่ศาลพอดีเลยนะแต่มาเจอนี่ ลุงลุงลุงเป็นไรลุงอะไรเขาส่งเขาล่างลุงเนี่ย เฮ้ย
เต้นเต้นเต้น
ให้เต้นด้วยเฉยเลย
เต้น เต้นเลย
มาจากไหนวะเนี่ย ลุงลุงออกไปจากตรงนี้ได้ไหม
เอ๊ะจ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 ะ
ลุงลุงออกไปเลยลุงมาอยู่ที่นี่ทำไม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุงอะไรมา ลุงตัวอะไร
จะจะจะ
ลุงไม่กลัวอะไรเลยเหรอ
จะ จะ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  เฮ้ย เต้นเต้นเต้นลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
เต้นเฉยเลยวะ
มามา มาสิ มา มาเต้น
เฮ้ยลุงลุงลุงอย่าเข้ามาลุง
เต้นมาเต้นเร็ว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 
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยว มา มาดิมา มาเต้นดิ
จู่ๆเรียกเข้าไปเต้นเฉยเลย
เต้นมาเต้นมา
อะไรเข้าร่างมันวะ
มา เต้น
ลุง ใจเย็นลุงใจเย็น ลุง มีสติหน่อยมีสติหน่อยเป็นไร
เชอะ เชอะเชอะเชอะเฮ้ ลง ลงเต้นนะอะไรกันนะ เนาะมา เร็วดิ เร็ว เต้นดิ
อย่าตามมาเฮ้ย ลุงลุงเป็นไรเนี่ยจู่ๆจะให้คนอื่นเต้น อะไรเขาล่างลุงเนี่ยบอกมาดิ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยมึงเต้นนะมึงไม่เต้นหรอก
เฮ้ย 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 ดังอะไรวะ
เต้นนะ ไม่เต้นล่ะ ไม่เต้นกูล่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ออกมามัน เฮ้ย ออกมา ออกมาจับมัน
เฮ้ย ไปดีกว่าทุกคน ไม่อยู่ละ
จับมัน
คน ผมไม่รู้ว่าเป็นใครนะ จู่ๆจะให้ผมเต้นอยู่บริเวณหน้าศาลเก่านั้นนะ หรือเป็นศาลของนักรบโบราณทุกคน ซึ่งผมพยายามเรียกเขาเนี่ยให้เขามีสติ เขาก็เริ่มไม่ฟังแล้ว ทีนี้ก็เริ่มจะเต้นหนักขึ้นเรื่อยๆเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร หรือว่าเขามาลบหลู่ที่ตรงนั้น ก็เลยมีอันเป็นไปเกิดขึ้นกับเขาหรือเปล่านะครับทุกคน โอเค ก็ไว้พบกันคลิปหน้านะครับทุกคน คลิปนี้ขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อน ส่วนเรื่องที่ผมฝันเมื่อคืนอาจจะเป็นเรื่องพวกนี้หรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวไว้พบกันคลิปหน้าทุกคนนะ สวัสดีครับ ไปทุกคน